สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับพี่ปั้นปั้นกันอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่ปั้นปั้นก็จะพาน้องๆหนูๆมาปั้นเป็ดกันต่อในคอลเลกชันเป็ดนินจานั่นเอง โอเค ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย หลังจากเราปั้นเป็ดเป็นก้อนสบู่แล้วก็ยกหางให้มันจะงอยขึ้นมานิดนึงได้แล้วนะ พี่ปันปันก็จะปั้นก้อนสีเหลืองออกมาเล็กนิดนึงอ่ะแล้วก็จะเอาดินน้ำมันสีเดียวกับลำตัวนะปั้นเป็นแผ่นแบนๆอย่างนี้นะครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหมวกที่จะเอามาคลุมหน้าของเจ้าเป็ดนินจาตัวนี้นั่นเองอ่าเมื่อตีแผ่นแบนเสร็จแล้วเราก็จะเอาก้อนหัวสีเหลืองใส่เข้าไปนะ อย่างนี้เลย แล้วก็พี่ปันปันก็จะวาดฉลุออกมาอย่างนี้นะ จะเป็นฉลุหน้ากากให้กับเจ้าเป็ดนินจาตัวนี้นั่นเองอ่าให้มันเห็นในส่วนของตาออกมานิดนึง โอเค เมื่อวาดเสร็จแล้วเราก็จะเอาก้อนเหลืองออกแล้วก็ฉลุให้มันเป็นรูอย่างนี้นะคะมาแกะออกมาอย่างนี้เลย เสร็จแล้วเราก็เก็บงานตรงที่มีรอยที่เราตัดนะทำให้เนียนๆอ่าอย่างนี้นะอ่าทำด้านในด้านนอกให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วเราก็เอาก้อนเหลืองใส่เข้าไปอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆห่อนะ ค่อยๆห่อหมวกแล้วก็ผ้าของมันเนี่ยเข้ามารอบๆหัวอย่างนี้นะ แล้วก็เก็บงานให้ดีนะครับ ห่อมาจนถึงด้านหลังอย่างนี้เลยอ่าเสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเอาหมวกนี้ติดเข้ากับลำตัวดูนะอ่าใช้ได้ไหมพี่บันวันว่าใช้ได้นะ อืมโอเค เก็บงานนิดนึงตรงที่มันยังไม่เนียนเราสามารถใช้ไม้พายเนี่ยปาดให้เรียบๆอย่างนี้ได้นะครับ โอเค เมื่อได้หัวเสร็จแล้ว พี่ปันปันก็จะทำผ้าพันคอให้มันสักนิดนึงอ่าใช้สีม่วงกับสีดำนะ มาผสมให้กันเป็นลายอย่างนี้นะ ไม่ต้องผสมให้มันแบบว่าเนียนเข้าด้วยกันนะเอาให้แบบพอมีลายอยู่นิดนึง จากนั้นเราก็ปั้นให้เป็นเส้นยาวๆ แล้วก็กดให้แบนแบบนี้นะครับอ่าแล้วพี่ปันปันก็จะแบ่งออกมาสองเส้นนะสองเส้นสั้นๆ แล้วก็ยาวลงมานิดนึง ตรงนี้จะเป็นส่วนที่ห้อยลงมาของผ้าพันคอนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็จะเอาผ้าพันคออันยาวนะ มาล้อมคอไว้แบบนี้นะครับอ่าทับตรงที่เป็นส่วนห้อยของผ้าพันคอไปเลย นี่เรียบร้อยอ่าง่ายใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว โอเค ส่วนต่อไปเราก็จะมาใส่รายละเอียดให้กับผ้าพันคอนะ โดยพี่บ้านๆเนี่ยจะใช้ไม้นะ ที่เป็นด้านคมๆเนี่ยกรีดเข้าไปตามรอยของผ้าพันคอเพื่อเป็น texture ให้กับผ้าพันคอนะ ในส่วนต่อไปนี้พี่ปันปันจะชอบมากเลยนะ เป็นส่วนที่ชอบมากที่สุดเลยนะก็คือ การปั้นดาบให้กับเจ้าเป็ดนินจาตัวนี้นี่เองอ่ะพี่ปันปันนะก็จะเอาดินน้ำมันสีดำนะแบ่งเป็นสองก้อนนะ แล้วก็ปั้นให้เป็นยาวๆ แล้วก็กดให้แบนอย่างนี้นะครับอ่าทำออกมาสองอันนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันดัดโค้งนิดนึง เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเนี่ยมาเป็นแกนกลางให้กับปลอกดาบเล่มนี้นะครับ อ่า เอามาวางไว้อย่างนี้นะ แล้วก็เอาปลอกดาบอีกฝั่งหนึ่งมาประกบเข้าด้วยกัน อย่างนี้ อ่า ประกบเข้าไปเลย อาโชว์ อ่า หลังจากที่ประกบแล้วเราก็เก็บงานนะ เอานิ้วถูๆตรงที่เป็นรอยต่อนะครับ ให้เนียนเข้าด้วยกันอย่างนี้นะครับ อ่า ต่อไปเราก็จะตกแต่งปลายดาบนิดนึงนะ พี่ปันปันจะใช้สีเหลืองนะ หุ้มตรงปลอกดาบตรงนี้นะ อ่า หุ้มไปเลยอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมใช้นิ้วปาดปาดถูถูรอยต่อของที่เราเอามาหุ้มให้เรียบร้อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะเอาเม็ดสีเหลืองนะมาแตะตรงกลางของปลอกดาบตรงนี้นิดนึง อ่า เป็นการตกแต่งไป โอเค ในส่วนนี้ก็จะคือการทำกระบังมือให้กับดาบเล่มนี้นั่นเอง กระบังมือก็คือส่วนนี้นะ อ่า มันจะอยู่ระหว่างตัวดาบแล้วก็ตัวด้ามดาบนะครับ เขาเรียกว่ากระบังมือนั่นเอง อ่า ใช้สีเหลืองเหมือนเดิมนะ แล้วก็ใส่เข้าไป ต่อไปคือด้ามดาบนะครับ เราก็จะทำเหมือนปลอกดาบเลยนะ ใช้ดินน้ำมันสีดำปั้นเป็น เส้นแบนๆนะ แล้วก็ประกบสองข้างนะครับ อย่างนี้ แล้วก็ถูให้เข้ากันนะ ต่อไปก็จะหุ้มไปที่ด้ามดาบอีกทีนะครับ ตกแต่งไปเรื่อยๆ อ่า เริ่มเท่แล้ว เริ่มเท่แล้ว หุ้มไปแล้ว แล้วก็ใช้นิ้วเก็บงานนะ ถูให้มันเนียนเข้าด้วยกันอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมจุดตรง กลางของด้ามดาบอีกนิดนึง นี่เรียบร้อย อ่า วางไว้บนหัวแป๊บนึงนะ ไม่มีที่จะวาง นี่ไงล่ะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เป็ดนินจา โอเค ต่อไปเราต้องใส่ตาให้กับจับเป็ดนินจาตัวนี้ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นเอา อ่า ใส่เข้าไปตาดำสองข้าง แล้วก็ใส่แววตาหนึ่งข้าง แล้วก็แววตาอีกหนึ่งข้าง นี่เรียบร้อย นี่ต่อไป จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือปีกของเจ้าเป็ดตัวนี้นี่เอง อ่า ปั้นเป็นแบนๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็บากปลายปีกที่เราทำเป็น แหลมๆขึ้นมาอย่างนี้นะ อ่า บากไปอย่างนี้นะครับ สองฝั่งเลยนะ แล้วก็เอามันติดเข้าไปข้างที่หนึ่ง แล้วก็ติดเข้าไปข้างที่สอง มองจากมุมบนนะ ให้ดูว่าปลายปีกกับหัวปีกเนี่ยมันอยู่เท่ากันกับอีกฝั่งหรือเปล่า นี่เสร็จแล้วเป็ดนินจาของพี่ปันปัน โอ้โห โคตรเท่เลยอ่ะ ว้าว มาต่อกันที่เป็ดตัวต่อไป อันนี้จะเป็น เป็ดตัวสุดท้ายในคอลเลกชันนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวพี่ปันปันจะลองเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้ว อ่ะ ไปปั้นอย่างอื่นดูบ้าง เป็ดตัวนี้พี่ปันปันจะทำเป็นเป็ดหอยทากนั่นเอง โอเค พร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลย พี่ปันปันจะปั้นลำตัวนะ ใช้เป็นสีฟ้าอ่อนอย่างนี้นะครับ ยกหางแล้วก็ปั้นหัวให้เรียบร้อย เสร็จแล้วสีชมพูที่พี่ปันปันกำลังทำอยู่เนี้ยก็คือส่วนท้องของหอยทากนะครับ อ่า ปั้นเป็นแบนๆนะ แล้วก็เอามาประกบอย่างนี้เลย อ่า แปะผ้าไปนะ ตั้งแต่ช่วงคอจนไปถึงด้านใต้ของเจ้าเป็ดหอยทากตัวนี้นะ อ่า แล้วเราก็จะเอาหัวแปะเข้ามาอย่างนี้ เสร็จแล้วพี่ปั้นก็จะตกแต่งตรงนี้นิดนึงอ่าบังเอาไว้บังเอาไว้ไงล่ะ มีที่ไหนเนี่ยเป็ดหอยทากโอเคต่อไปพี่ปั้นปั้นก็จะปั้นกระดองแล้วนะกระดองของหอยทากอ่าเอาดินน้ำมันที่ก้อนใหญ่นิดนึงนะแล้วก็ปั้นเป็นยาวๆนะครับแล้วก็กดให้ระดับหนึ่งนะไม่ต้องแบนมากนะอ่าเสร็จแล้วก็จะม้วนอย่างนี้นะครับม้วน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 แล้วก็จะมาติดอยู่ที่บนหลังของมันนะนี่อย่างนี้เลย อืมเสร็จแล้วพี่ปันปันก็จะปั้นปีกแล้วนะอ่าไปไวนิดนึงไปไวนิดนึง พี่ปันปันเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยเห็นเป็ดที่พี่ปันปันปั้นมาหลายรอบเนี่ยน่าจะทำกันเก่งและแน่เลยพี่ปันปันก็เลยจะขอไปไวนิดนึงนะอ่า ติดปีกเข้าไปสองข้างแล้วนะ โอเค พี่ปันปันก็จะปั้นตาขาวรอไว้แล้วนะตรงนี้เป็นแววตาปั้นสีขาวก่อนอย่าเพิ่งไปปั้นสีดำนะครับถ้าเราปั้นสีดำก่อนเนี่ยมันจะทำให้มือเราเนี่ยดำแล้วพอไปปั้นสีขาวที่เป็นแววตามันจะทำให้ดินน้ำมันของเรากลายเป็นสีเทาได้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องทำสีขาวก่อนนะอ่าแปะตาดำเข้าไปเสร็จแล้วก็แปะแววตาเข้าไปอย่างนี้นะครับนี่เอาไปก็คือส่วนของปากนั่นเองอ่าปั้นเป็นสามเหลี่ยมแบนๆอย่างนี้นะครับอ่าส่วนล่างนะส่วนปากล่างแล้วก็ทำส่วนปากบนเสร็จแล้วก็ประกบกันอย่างนี้นะ อ่าปากบนก็จะมีสันของปากตรงกลางด้วยนะอย่าลืมนะครับผมอ่าแปะเข้าไปอย่างนี้เลยเมื่อแปะปากเสร็จแล้วพี่ปันปันก็จะ แต่งกระดองให้มันนิดนึงนะใช้สีชมพูที่เข้มขึ้นมาระดับหนึ่งเลยแล้วก็ปั้นเป็นเส้นยาวๆนะแปะให้ทั่วเลยนะแปะท้องด้วยนี่แปะแปะเข้าไปแปะแปะเข้าไป ทั่วเลยอ่าเป็นการตกแต่งเป็ดหอยทากของพี่ปันปันเองโอเค ส่วนสุดท้ายนะพี่ปันปันจะขอปั้นหงอนให้มันนิดนึงนะอ่าเป็นเสาอากาศปั้นมาสองอันอย่างนี้แล้วก็เจาะรูนิดนึงอ่าทำรูให้มันนิดนึงเพื่อที่จะเอาหงอนของมันเนี่ยใส่เข้าไปในรูให้ได้อย่างนี้นะครับอ่า จัดทรงให้เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ไงล่ะเป็ดหอยทากตกลงจะเป็นเป็ดหรือหอยทากเอาให้แน่เนี่ยน่ารักที่สุดในโลกเลยเป็ดหอยทากสีพาสเทลของพี่ปันปัน และนี่ก็คือบรรดากองทัพเป็ดแฟนซีของพี่ปันปันเองอ่า น้องๆหนูๆยังจำเป็ดตัวที่ผ่านๆมาที่เราร่วมกันปั้นมาได้ไหมเอ่ยอ่ามีเป็ดอะไรกันบ้างนะ เป็ดธรรมดาสีเหลืองนะตัวแรกเลยเป็ดชีส เป็ดวัวเป็ดสตรอเบอรี่ เป็ดนินจาแล้วก็ล่าสุดก็คือเป็ดหอยทากของเรานั่นเองนี่น่ารักมากกองทัพเป็ดของพี่ปันปันอืม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องของพี่ปันปันเอาไว้ด้วยนะครับจะได้เจอกันกับคลิปถัดๆไปอีกไว้เจอกันใหม่สวัสดีนะ